ลงลง นิดนึงเนี่ยนิดเดียวจริงๆตอนแรกอะ อี พี แรกเราทำอะไรตัดไม้ เอาชีวิตรอดเริ่มแรก อุ้ยไอ้เหี้ยกูตีมือเถอะ กูเจออันนี้มากูก็ลองเล่นดู
Wow.
ไม่ไม่ได้ลงไม่อยากลงเยอะไงเดี๋ยวกลัวมันใช้ไม่ได้ อุ้ยไอ้ห่า <laughs> แขนมัน
สำรวจ
น่าจะเป็นม็อบทุกตัวมั้งที่ตีแบบ ตีทุกตัวเลยอะ อะไรนะ
อุ้ย โอ้โหปล่อยกู เจอเหมือง โอ้เหมืองเหมืองใหญ่มาก
มึงอยู่ไหนวะ อุ้ยไอ้ห่า
กูมาแถวบนเขาอะ
โอ้แกะมึงมาตีกู
เออเห็นชื่อมึงอะ ทำไมมีแต่ต้นไม้สีขาวอะ
เออนั่นดิ
เหมืองวะน่ะข้างล่าง อ๋อไม่มีว่ะ เดินตามหาหมู่บ้านต่อไหม
<laughs> ตามหาหมู่บ้าน
เอ้ยเหมืองเหมืองวะ ลงไหมลงเปล่า
<laughs> บันเทิงอะกูบอกเลยถ้าตามหาหมู่บ้านอะ
เหมืองเล็ก มึงโดนแหละ
โดนอะไร
เสียงอะไรระเบิดวะ
ไอ้ creeper มันระเบิดตัวอะไรเปล่าเพราะว่าม็อบทุกตัวมันจะตีหมดเลยตีกันเองด้วย
<laughs> กูเจอกูเจอแม่มดปะทะซอมบี้ <laughs> ซอมบี้หลายตัวเลย หลบมาตัวกูกำลังเดือดเลย
เอาที่มันอยู่ไหนวะ โอ้
ตีกันเว้ย โอ้
เอา
แม่มดไม่ตายไอ้เหี้ยแม่มดไม่ตายไอ้เหี้ย สี่ลุมสิบ
ต้องมันอยู่ข้างล่างเหรอ งั้นกูวาร์ปไปหามึงอะ
เออ เมืองเล็กอะทำเล็ก แกะแกะไอ้เหี้ยแกะ โอ้กูไม่ชินกูไม่ชิน damage มันเท่ากันไหมวะ
อืมไม่เท่ากันน่าจะไม่เท่า
damage มันเท่าไหร่วะ จบ เดินลงเขามา
เดี๋ยวขุดหินเอ้ยขุดขุดไอ้ถ่านมา
เจอตัวหิน เดี๋ยวสร้างบ้านใต้ดินไหม ขุดเป็นรูแหละ ขุดยังไม่หมดเลยทาง
เอออยู่อยู่ใต้ดินก่อน
เออเฮ้ยเหี้ย
ไก่ไม่จีกู
ทางครับเราอยู่ใน ใต้ ครับเตาให้ เอ้า ต่างคนต่างครับ อะไรอะ ถ่านเต็มเลยแถวนี้ วาย เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ต้องกลัวถ่านหมดหรอมั้ง
ใกล้มืดแล้ว ยังไม่มีเตียงเลย
พูดได้
ขนแกะไม่พอ ขนแกะมึงมีเท่าไหร่
ไม่มีเลย
ไม่มี มีแค่สองอัน
เอ๊ะอะไรตีอะไรอะ ซอมบี้ปะทะอะไรวะน่ะ อุ้ย ซอมบี้มันไม่ตีซอมบี้
เออมันมันจะไม่ตีพวกกันเองวะ
ถ้า
เหมือนแบ่งพวกอะ
เออเดียวอะ
ถ้าเป็นแบบแบบ ประเภทเดียวกันก็ไม่ตี
ตาย รอดกูรอดก่อนได้เลย นอน ขุด เฮ้ยอะไรน่ะมันอยู่ในบ้านเรา
อืมอะไรวะ
เหี้ยซอมบี้บ้านเราเต็มเลย เหี้ย
<laughs>
โกรธ ตาย โอ้ยเหี้ยโอ้โห เปิดหลังกูเลยเย็ดเก้
เอ้ยมีคนฆ่าแกะให้เราแล้วเนี่ยได้ขนแกะมาห้าอันอู้ขาดอันเดียว โคตรวุ่นวายมึงดู creeper เฮ้ยมันจะได้แผ่นเสียงไหมเนี่ยถ้า
เออ
skeleton ยิงอ่ะ ยิง creeper อ่ะเออดูดิ
อุ้ย เหี้ย
ว่าได้
แมงมุมบินเลยเหี้ยโดนโดนระเบิดเลย
นี่อะได้แผ่นเสียงแล้ว จริงๆ easy แผ่นเสียง
เจอเว้ย เฮ้ยเจอถ้ำตรงนี้
ใช่เหรอ
creeper แม่งดีมากเลยอ่ะแม่งมีประโยชน์ แถวนี้ว่าสว่าง
เฮ้ยได้แล้วตัวนึงเนี่ยทำเตียงได้แล้ว
ดวงดาว อะไรนะ
โอ้โหแม่งเกิดแบบ เกิดแบบเป็นกลุ่มอ่ะ
ว่าเราควรอยู่ใต้ดิน
เออได้ใต้ดินปลอดภัย
ควรใต้ดิน ยาเร็วมาก เออเนี่ยอยู่ข้างล่างดีกว่าเยอะเลย ปลอดภัย
อ่าได้เตียงแล้ว คืนแรกผ่านไป
เยี่ยมยอด อะไรวะน่ะเขียวๆไอ้เหี้ยเดินในป่า
เออ ไอ้แม่งเห็นกูด้วย เออมาดิ มาดิ เอากูยังย่างอาหารไม่เสร็จเลยทุบแล้วเหรอ
มาเดินสำรวจต่อ
<laughs> อาหารกูยังย่างไม่เสร็จเลย
เดินทางไหนดี นี่ไงอุ้ยอุ้ยไม่
อืม
อืม ทางทางทาง เพื่อขุดอะเยอะเกิน กูไอทีเงี้ยทีเงี้ยน้อยเหี้ยพอกูไปช่วยขุด โอ้เยอะเกิน
เฮ้ย
อะไร
ซอมบี้อยู่ บนไอ้นี่ได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยซอมบี้ตีกับหมึกไอ้เหี้ย
ไม้ ไอที่ขุดกันเมื่อกี้กูยังขุดไม่หมดเลยเว้ย ยังขุดอยู่เลย
ฮะ
เยอะเกิน
ไอ้ฐานอะนะ
ครับ ซอมบี้แม่งอยู่กลางแดดได้ไหมวะ
เอออันนี้กูเพิ่งรู้ โหมันจะ hardcore เกินไปละ
ใช่เหรอ มันอยู่ใต้ต้นไม้ปะ ไปล่อมันออกมา อยู่อาจจะอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้ เอ้ย เหี้ยมันออกมาไม่เป็นไร
Wow.
อ๋อ อ๋อ อ่านเหรอน่าจะเยอะแล้วมั้ง โอ้กูได้หนึ่งสแต็กกับอีกสามสิบร้อยหนึ่งแล้วอะ เฮ้ยกูเจอไบโอมอีกไบโอมหนึ่ง กูว่าเข้าไปในป่านี่วุ่นวายมาก
วุ่นวาย ไอ้เนี่ยไบโอม
เนี่ยไบโอมเนี้ย
ดาร์กโอ๊กไง
ไบโอมเห็ดเนี่ย ไปดีกว่า จะอ้อมไป โอ้โห ว้าว เด็ก ฝั่งนี้ให้หมดก่อน เป็นเกาะหนึ่งเลยปะ ว่า
ฮะ
มันเป็นเกาะ
เอาเหล็กมึงเก็บไม่หมดนะเนี่ย นั่นน่ะ มีอาหารอีกปะ กูก็มีนี่หว่าแต่ยังไม่ได้ย่าง
เราสุ่มมันดีไหมวะ เป็นเกาะหมดเลย เฮ้ยไก่เหี้ยลืมไปแม่งตีกันตัวนี่วะ ยังไม่ชินยังไม่ชินเดินเดินเดิน ไม่เหมือนเรากลับมาที่เดิมปะเนี่ยมึงเห็นเข็มทิศไหม
เห็น เออว่าเราวนมาเปล่าวะ
เนี่ย เออดิมันเป็นเกาะเล็กๆไหม มึงว่าไงวะ กูว่าใช่ ใช่เรารู้สูตรที่เราจะไปที่อื่น เฮ้ยแกะเยอะยังวะแถวเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
กลิ่นของแกะไอ้เหี้ยอุ้ย แต่แกะวิ่งไวสุดแล้วมั้งเนี่ย แกะแม่งวิ่งไวกว่าครอบครัวบอกเลย นี่ไงวนมาที่เดิมใช่ปะ อ๋อเป็นเกาะ เนื้อเราเยอะมาก นี่เกาะหนึ่งอ่ะ ใช่ สองเกาะ ต้องได้แล้ววะ แค่ก่อนนี้เจ๋งกว่า
เฮ้ย
<laughs> เกาะแน่ๆเลย <laughs> เฮ้ย
Wow.
ที่มีแวว เฮ้ยเดี๋ยวเกาะต้นไม้ เจอหมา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 มันจะฆ่าหมากัดแดงอยู่ตรงนี้ไงวะ
โอ้โห
เอ้าเจอหมา หมาเยอะ ตัวน่ะ แล้วหมามันจะเชื่องได้ไหมวะ
เออว่ะไม่รู้ว่ะ
ดุ
อุ้ยไอ้ห่าไก่ตีกู
ของกูจะเต็มตัวแล้วเนื้อเต็มไปหมด เฮ้ยเฮ้ยมาดูมาดูมาดู
เดี๋ยววะ
โอ้โหตีกันเสร็จแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ไม่มือตีหมาเมื่อกี้
วัว ไอ้เออ
ตอนนี้น่าจะป่าใหญ่แล้วมั้ง ใหญ่
Wow.
เจออีกแล้วมันก็ติดต้นไม้ ไก่ เนื้อกูเต็มไปหมดเลยเนี่ยเหี้ย ต้องอดข้าวเลย โอ้เป็นเกาะอีกแล้วเหรอ
อือหือ
เกาะมันเยอะจังวะ เริ่มจะเริ่มเหนื่อย เจออ้อยขอเก็บอ้อย เฮ้ยแซลมอนแซลมอนแม่งจะมากัดกู
ใช่ โอ้โหขนาดปลายังกัด อุ้ย
ไม้
โอ้แรงนะเนี่ย
ลูกปลา
แรงนะนี่
ปลากัดไหมวะลูกปลาน่ากัด
ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาน่ะปลากัดแรงน่ะ ดู
อุ้ยอุ้ย
ดู ปลาโหด
ตียากด้วยในน้ำนะ
ปลาโหด
จะมีวี่แววที่จะเจอเกาะ เกาะเล็กๆอย่างนี้ก็อยู่ได้ มันจะไม่เจอทะเลทราย
โอ้ทำไมนี้มันสูงจังวะ
มาบอก
สี่เลยเหรอเอ้ยหนึ่ง
สาม สี่เลยเหรอ
ห้าโอ้โห
เฮ้ยเจอภูเขาใหญ่
เอาวะ
แถวนี้ค่อยน่าอยู่หน่อย แถวนี้ไหม
เออเป็นภูเขา
มืดแล้วเราตั้งแคมป์ตรงนี้ อยู่ตั้งแคมป์ เดินหาที่ดี เกาะลงก็น่าสนใจ ไว้พรุ่งนี้ค่อย วัวเต็มเลย ถิ่นของมันว่า วันแรกว่ะวันแรกของมันก็คง
Wow.
กูคามา กินเองว่ามาทำไม
<laughs>
เหี้ย
เอามาทำไม
ทำ เนี่ย สติ๊กกูหายหมดเลย ขาดเราเยอะ
นี่ไม้หมดยัง
ไม้มีอยู่
หรือขุดใหม่
เอาไหมเอาไหม
ยังไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปขุดใหม่
เดี๋ยวกูไปสำรวจบนเขา ดียากมาก เจอฝูงแกะ เจอถ้ำแล้ว
ใช่เหรอ
เออ ดู
ไม่ตรงนี้ก็มีนี่ใกล้ๆเลยเลย
Wow.
เนี่ยใกล้มากๆเลย กูเพิ่งเห็น
<laughs> เออตรงนั้นน่าจะลึกมาก เฮ้ยลึกอยู่ดิโอ
ใช่เหรอ
เนี่ยมัน เป็นทางลับ เนี่ยขึ้นลำบาก
มาจบ part แรก <laughs> ไม่มีอะไรเลย part แรก
คุยเหี้ยขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ไม่มีอะไรไปแล้วครับทุกคน ไม่มีอะไร เดี๋ยวเจอกัน part สอง
โอ้โห